ก็จะมีเสียงไก่ขัน เสียงนก เสียงกาจ้ะ ป้าก็จะโอบล้อมอยู่กับ ธรรมชาติจ้ะ ที่เห็นเป็นสีแดงๆ เป็นปุ้มๆอยู่นั่นคือเป็นต้น เป็นอ่าต้นยูคาที่กำลังรัดยอดอยู่นะจ๊ะ ก็จะมีเสียงนก เสียงไก่ขันจ้ะ ถ้าเดินออกกำลังกายตอนเช้าก็รู้สึก สดชื่น บรรยากาศดีจ้ะ บรรยากาศก็ดี ก็จะเป็นทิวเนาะจะจะเป็นทิว ของป้าจะอยู่ท่ามกลางโอบล้อมด้วยธรรมชาติจ้ะ ถ้าปกติตอนยังไม่ตัดต้นยูคาก็กระรอกกระแตจะเยอะจ้ะ จะร้อง มีสัตว์นานาชนิดจ้ะในอ่า ป้าก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ ที่ ยังไม่ลืมช่องธรรมชาติของเราวันๆเนาะจ้ะ จากป้าป้า วันๆจ้ะวันหนึ่งกับวันสองเนาะจ้ะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็เพื่อเป็นขวัญ และกำลังใจให้กับป้าป้าก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้ป้าป้านะจ๊ะ ถ้าลืมก็กลับมากดให้ป้าก่อนจ้ะ ทุกยอดเลิฟยอดไลค์จะมีค่าสำหรับป้าป้าจ้ะ เป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจจ้ะ ก็ ขอ ฝากตรงจุดนี้ด้วยนะจ๊ะ ที่เห็นเป็นทิวนี่ก็คือ อ่าเป็นต้นยูคาทั้งหมดจ้ะที่กำลังตัดแล้วอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็เพิ่งจะรัดเนาะจ้ะ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจ ก็ราคาก็ จะอยู่ตันที่หกร้อยเนาะจ้ะราคาประกัน ก็จะ เป็นเขตชนบทถ้าไม่ปลูกมันปลูกอ้อยก็คือต้นยูคาจ้ะ ก็แล้วแต่ว่า ดินตรงไหนสมควรที่จะปลูกอะไรและได้ผล ดีจ้ะ นี่ก็คือรอบอาณาเขตของบ้านป้าจ้ะ อาจจะเป็นรอบเพราะจะเป็น อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆจ้ะ นี่เป็นภาพของตอนเช้านะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนเช้ามา รับลม เดินออกกำลังกายจ้ะป้าจะเดินทุกวันอย่างต่ำก็ สามสิบนาทีอย่างมากสุดก็คือสองชั่วโมงจ้ะ ก็เก็บภาพในบรรยากาศของท้องถิ่น ในภูมิศาสตร์ของบ้านป้าๆในธรรมชาติของเราวันๆเนาะจ้ะ ก็เก็บมาฝาก ในบรรยากาศของ ท้องไร่แล้วกันเนาะจ้ะ ป้าก็ขอ ตอกย้ำซ้ำเติมอีกทีจ้ะ ขอตอกย้ำซ้ำเติมอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆที่ เข้ามา ให้กำลังใจป้าป้ามีค่าทุก love ทุกไลค์จ้ะเข้ามาแล้วทักทายเสร็จก็อย่าลืมกด love กดไลค์ให้ป้าป้านะจ๊ะ เพราะตรงนี้มันหมายถึงขวัญและกำลังใจจ้ะขอตอกย้ำอีกทีหนึ่ง ที่จะเป็นแรงผลักดันให้ป้าก้าวต่อไปจ้ะถ้าใครลืมก็กลับย้อนหลังมากดให้ป้าด้วยนะจ๊ะ วันนี้ท้องฟ้าสลัวจ้ะ ป้ายังไม่รู้เลยว่าบรรยากาศ จะไปยังไงวันหนึ่งก็สามฤดูจ้ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกินร้อนช้อนกลาง นะจ๊ะรักษาสุขภาพด้วยจ้ะ ด้วยความห่วงใยจากธรรมชาติของเราวันๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศของท้องไร่จ้ะ อาจจะดู พระอาทิตย์ก็ไม่ยอมออกมาให้ป้าดูสักที เมฆก็ไม่ยอมหลบป้า ก็เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายจ้ะ พระอาทิตย์ก็ไม่ลงมาให้ป้าดูสักที ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจน้ำจิตน้ำใจไมตรีเนาะจ้ะ ที่ ให้กำลังใจป้าๆในธรรมชาติของเราวันๆ ก็ขอให้เพื่อนๆทั่วโลก จะให้ดำเนินชีวิตอย่าง บันเทิงจิตบันเทิงใจจ้ะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนเนาะจ้ะ ไม่ว่าจะอาชีพไหน ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจ้ะ การเงินการงานความรัก ขอให้สมหวัง ทุกๆด้าน ก็จะเป็นเสียงนกเสียงกานะจ๊ะ อาจจะดูบรรยากาศปลอดโปร่งแต่ก็ ของธรรมชาติจ้ะก็จะเป็นเสียงนกเสียงกา พระอาทิตย์ก็ไม่โผล่มาให้ป้าสักทีจ้ะ ก็สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะ ก็